สวัสดีครับ กระผมนายบุญเศียร คงกลับ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ภูมิลำเนาเดิมของกระผมเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เมื่อจบชั้นมศ.5 แล้วได้ศึกษาที่วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช จนจบหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ครับ และสอบบรรจุได้เป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนราชดำริ เขตประเวศ กรุงเทพ ปี 2533 จากนั้นได้ขอย้ายมาที่โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ปี 2547 รวมเวลาราชการ 34 ปี อยู่ที่ชิโนรส 20 ปี ในช่วงเวลาที่ย้ายมาชิโนรสใหม่ๆ ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องเป็นอย่างดีมาก ให้ความรู้สึกอบอุ่น รักชิโนรส และสนุกสนานกับการทำงานร่วมกับพี่น้องจนเกษียณราชการ นอกจากการปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์แล้ว ในช่วงเวลาหนึ่ง ได้รับเลือกตั้งให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระคณิตศาสตร์เป็นเวลา 6 ปี และอีกช่วงเวลาหนึ่ง ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ และผู้ช่วยรองผู้อำนวยการเป็นเวลา 6 ปี ตลอดเวลาการปฏิบัติหน้าที่กระผมได้รับความร่วมมือจากพี่น้องผองเพื่อนเป็นอย่างดี ถ้าจะกล่าวถึงความรู้สึกในใจสั้นๆ อยากกราบเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ผมรักชิโนรสครับ แต่จำต้องอำลาไปตามกาลเวลา กระผมขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทั้งอดีตและปัจจุบัน ตลอดถึงเพื่อนร่วมงานทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในบทบาทหน้าที่ของผม ผมจะรำลึกถึงท่านตลอดเวลา ผมจะรำลึกในบุญบารมีแห่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส โดยมิรู้ลืม ขอให้คณะผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรอื่นๆ ทุกฝ่าย โปรดรับความปรารถนาดีจากผม ขอให้ Chinorotwittayalai เจริญรุ่งเรืองเป็นที่นิยมของลูกศิษย์และประชาชนยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมขออนุญาตกราบลานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่ เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน